อันยองยองครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้อนอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นการ review Sein โดยเฉพาะนะครับก็จะมีอธิบายเกี่ยวกับซีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นโอเควันนี้ awake ไป 2 ตัวนะครับทั้ง Sein และซีกรวมถึงการปลดเลเวลถึงเลเวล46 นะฮะคือบอกเลยว่า Sein เนี่ยเป็นเทพซ่ามังกรไปแล้วนะครับโดยที่ว่าไม่มีตัวไหนเทียบได้แน่นอนทีมเดียวจบเล่นสบายหรือสะดือโบคือทุกอย่างแม่ง ชิลทุกอย่างแม่ง easy มากๆกับการใช้ Sein เพียงตัวเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยมังกรไม่ต้องห่วงเลยว่าทีมเดียวอยู่จริงๆนะครับโดยเฉพาะสำหรับคนที่ Sein 40 แล้วเนี่ยผมว่าสบายเลยสำหรับคนที่ทำจูปี้ไปก็ อาจจะเสียดายนิดนึงนะครับที่ว่ามันลงได้แค่ปราสาทแล้วล่ะแล้วก็อาจจะได้แค่มังกรทีม 2 เพราะว่า Sein damage ทิ้งขาดมากนะครับเวลาใช้ค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะจัดให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูที่ Sein นะครับ skill เนี่ยนะฮะ มีคนบอกว่าเนี่ย ไม่มีเพิ่ม damage physical ตัวเอง 80 นะครับแต่จริงๆมันตีมังกรแรงกว่ามากครับคือ Sein เนี่ยจะกลายเป็นว่า ไม่ได้ใช้ได้ทุกโหมดแล้วเหมือนเกาหลีนะครับที่แบบ Sein ตัวเดียวมันไปครอบจักรวาลของเซิร์ฟเวอร์เราจะดำเนินการพัฒนาตัวละครในแบบที่ผมว่าดีกว่าตรงที่ว่าทุกตัวจะได้มีโอกาสใช้โอเคอาจจะเปลืองของมากขึ้นแต่ว่าทุกตัวที่เราทำไปจะไม่มีตัวไหนเสียเปล่าไม่ใช่ตัวใหม่มาเพิ่มตัวเก่าหายไปเลยแต่ว่าจะนำไปลงในโหมดเฉพาะนะครับ Sein ได้ buff ในโหมดมังกรมานะครับคือมังกรแดงนะ เพิ่ม critical มหาศาลเหมือนเดิมนะครับ critical rate นะครับ ไม่โดนเวท4 turn นะครับจาก3เพิ่มเป็น4 turn skill นะครับจาก 250% นะครับ skill เดี่ยวเพิ่มเป็น300มีโอกาสติด proc 500เพิ่มเติมด้วยนะครับ พอใช้ skill awake นะครับ มันจะ buff ตัวเอง4 turn เปลี่ยนร่างนะครับ โดยที่ว่าใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย Sein จะเพิ่ม critical damage ให้ตัวเองพลังโจมตี critical แรงขึ้น 200% นะครับยิ่งมากไปกว่านั้นครับ buff skill 1ครับจาก 300% อย่างเดียวใช่ไหมอันนี้มีโอกาสติด500ต่ำใช่ไหมบางทีมันก็ไม่ติดถูกไหมครับแต่พอใช้ skill awake เสร็จอ่ะมันจะติดแน่นอนแล้วมันไม่ได้ตีเพิ่มขึ้นแค่500นะครับมันจะเพิ่มจาก500เป็น 1,000% นะครับ เขาเท่ากับว่ามันแทนที่มันจะได้ add 500อันเดียวครับมันเหมือนได้502เด้งนะครับ <laughs> เหมือนตี3ฮิตแล้วครับคราวนี้นะครับคือ Sein เนี่ย ถามว่าอันนี้ดีไหมดีมากดีมากตีมังกรเร็วขึ้นเยอะมากเมื่อกี้ผมลองมาแล้วนะครับคือสุดติ่งกระดิ่งแมวมากเดี๋ยวผมจะตัดตีให้ดู2แบบนะครับผม โอเคไม่มีอะไรมากครับ skill นี่มันเหมือนเดิมเอฟเฟกต์เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ ไม่มีอะไร ชึบ skill awake เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนร่างนะครับซึ่งมันจะไม่เห็นนะครับใช้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวต้องลองไปใช้ในมังกรให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลย นะครับนี่สำหรับ Sein อ่ะก่อนจะไปตีกันนะครับแล้วก่อนจะไปแนะนำของสวมใส่เดี๋ยวขอพูดถึงซีกนิดนึงเพราะว่าซีกกลายเป็นตัวเทพปราสาทไปแล้วนะครับนอกจากการ stun นะครับคราวนี้เนี่ยเวลาไปลงนะครับปราสาทเนี่ยพี่แกนะครับจะลดตีมีตีลด cooldown 15 วินะครับ15 วิเลยนะ เยอะมากนะครับตีธรรมดาตี speed ตีเคาน์เตอร์นะครับลด cooldown ให้กับทั้งทีม 15 วิ นะครับใช้แทนหลีจิ้งได้เลยโดยเฉพาะในวันจันทร์นะครับ แล้วก็ skill 1นะครับ 250% damage กายภาพนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามโดนตีแรงขึ้น 80% 3 turn และลบ buff นะครับดังนั้นเนี่ยลูดี้เสร็จแน่นอนนะครับโดยเฉพาะวันปราสาทลูดี้จะโดน skill นี้ลบโล่มีประโยชน์มากเลยนะซีกตอนนี้คือโดยเฉพาะวันลูดี้เนี่ยบังคับใช้เลยนะแต้มคุณจะพุ่งอย่างรุนแรง อีก skill หนึ่งนะครับ 600% นะครับ critical แน่นอนนะครับ แรงมากๆเป็นตัวช่วยเร่ง damage ได้ดีอะครับ สามารถใช้เป็นตัว buff ได้ในหลาย ๆ ที่เลยนะครับแม้ว่าจะได้ใช้เอฟเฟกต์ลด cooldown เฉพาะในการลงปราสาทแต่ว่าโหมดอื่นซียังไปได้อยู่นะครับ อันนี้ครับ 1,000% ทะลุ defense critical 100นะครับแล้วก็ทำให้พลังโจมตีธรรมดาเนี่ยเวลาตีธรรมดาไม่นับ skill นะของฝั่งเราเนี่ยแรงขึ้น 60%เป็นเวลา 4 turn คือช่วยเร่ง damage ได้อีกนะครับโดยเฉพาะการลงปราสาทคือลงซีกน่าจะลงได้ทุกวันนะครับแต่ว่าโดยดีมากๆในเฉพาะวันโดยเฉพาะวันจันทร์เพราะว่ามันต้องใช้ซีกัน stun อยู่แล้วแต่วันอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะมันมีลด cooldown 15 วินะครับ แล้วเนี่ยซีกใช้ลงปราสาทได้ทุกวันนะครับดีมากๆโดยเฉพาะวันจันทร์นั่นเองนะครับส่วน item สวมใส่นะครับก็คงต้องเปลี่ยนเป็น item speed กับเขาเกาะเคาน์เตอร์แล้วนะครับก็ไม่ต้องใส่เลือด1พอนะครับเลือด1เคาน์เตอร์1นะครับที่ผมแนะนำส่วนอาวุธเนี่ยไม่ต้องใช้ crit rate แล้วนะครับอย่าไปใส่ตามที่เขาแนะนำนะครับเป็นอาวุธ2 speed นะครับจะดีกว่านะฮะเนื่องจากว่า พี่แกเนี่ยมี skill critical 102 skill แล้วนะครับเนี่ย critical 100 critical 100ไม่ต้องไปใส่อาวุธเคาน์เตอร์นะครับอย่าไปใส่ตามนะอันนี้ใส่2 speed นะครับ ตัวต่อไปครับประดับก็คงเป็น critical damage เหมือนเดิมนะครับส่วน gem เนี่ยจะกลายเป็นเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ critical damage แล้วก็ damage นะครับก็คือ gem เนี่ยใส่ตามเขาได้นะครับโอเคอยู่นะครับ เกราะอย่างที่บอกไปเคาน์เตอร์อันเดียวพอแล้วนะครับเพราะว่าเราใส่เรเชลอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเรเชลเนี่ยมันจะเพิ่มเคาน์เตอร์50ดังนั้นใส่เกราะเคาน์เตอร์อันนึงแล้วก็เลือดอันนึงน่าจะดีกว่านะครับผมแนะนำเป็นอย่างนี้นะ ใช้เป็นตัวเคาน์เตอร์ของทีมได้เลยนะครับพอลด cooldown ได้เยอะจริงๆ15 วิ โอเคเรามาพูดถึงนางเอกวันนี้นะครับก็คือ Sein นั่นเองนะครับปาเดี๋ยวผมจะตีให้ดูเลยนะครับสำหรับมังกร 99 นะครับมีให้ตีไหมวะ โอเคมี2ตัวนะครับต้องรีบตีแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไม่มีตีโชว์นะครับ โอเคผมจะตี2ตัวเลยนะครับนี่คือการจัดทีมตอนนี้นะครับ มีทางเลือก1ทางคือทางนี้อีกทางหนึ่งคือเอาหลี่จิ้งลงไปเล่นด้วยนะครับได้เหมือนกันถ้าคุณอยาก skill รัวๆเลยโดยที่ว่าโอเค damage ลดลงไปหน่อยนึงนะครับอาจจะ ใส่เป็นหลีจิ้งลงไปได้นะครับ แทนไอรีนหรือเดโลนก็ได้เหมือนกันนะครับ คือใส่ลงไปแทนได้ทั้งคู่ในกรณีที่คุณอยากให้มัน skill รัวๆเลยนะครับ แต่ในกรณีเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันใช้ได้ดีแค่ไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เอาแบบนี้ก่อนนะครับ น่าจะเป็นตัวที่มีทุกคนคลาสสิกมาตรฐาน ถ้าไม่มีเดโลนส์นะครับ ก็ใส่น้องพินลีน่านะครับ ลงไปแทนใช้ buff total damage ได้นะฮะ หรือไม่มีเดโลนใส่เป็นหลีจิ้งไปเลย ใช้เคาน์เตอร์ไปเลย ก็โอเคเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเดโลนมันน่าจะเป็นตัวเคาน์เตอร์ของผมมั้งนะครับ มันจะ แย่งเคาน์เตอร์ป่าวะ มันจะแย่ง Sein เคาน์เตอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวดูแป๊บ เคาน์เตอร์60นะฮะ
Target terminate.
น่าจะแย่ง Sein เคาน์เตอร์นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ จริงๆใส่ไม่ควรนะ ไม่ควรใส่เยโรนมาแย่งเคาน์เตอร์นะฮะ ก็ถ้าเกิดจะเอาเดโลนเนี่ยควรจะทำ Sein เคาน์เตอร์ให้สูงกว่า แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมใส่ อาจจะใส่เกราะ ผิดพลาดไปนิดนึงนะครับ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนละกันถึงว่า Sein ไม่เคาน์เตอร์เนี่ยมันก็ตีแป๊บเดียวตายนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย แล้วถ้าเกิดไม่ใส่เดโลนใส่ลีจิ้งจะเป็นยังไงนะครับ จะเร็วกว่าไหมเดี๋ยวจับเวลาให้ดูเลยนะครับ ก็ลุยครับ ดูเวลาในคลิปได้เลยนะครับ ว่ากี่นาทีนะครับ มันใช้เวลาแป๊บเดียวอะจากมังกร 99 ที่เมื่อก่อนตีนานนะครับ เดี๋ยวพอ Sein กด skill awake นะครับ ทุกอย่างแม่ง <laughs> โคตรง่าย ทุกอย่างแม่งแป๊บเดียวหมดเลย โอเค อันนี้ไม่ค่อยดีนะ เดโลนมันดันแย่งเคาน์เตอร์ ผมอยู่นะครับตอนนี้ ปามเข้าไปครับ เนี่ยนะฮะ รีบใช้ skill Awake Sein ให้เร็วที่สุดนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ คือ รีบใช้ skill Sein Awake ให้ได้ก็คือรีบๆอัด skill Sein ไปรัวๆนะครับ ใช้ประมาณ skill ประมาณ 3 ครั้งครับ เดี๋ยวมันจะใช้ได้พอดีนะฮะ โอเค อันนี้ได้พอดีเลยนะครับ เปิดไปเลยนะครับ เอาละครับ ดูนะ เดี๋ยวดูมันจะมีขึ้น buff มานะฮะ นี่นะดู skill นะครับ จากมีโอกาสติดเพิ่ม 500% นะครับ ต่ำๆนะครับ จะกลายเป็นติด 1,000% ดู damage นะ โป้ง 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 โอ้โห คือถล่มทลาย ผมบอกเลยตีแป๊บเดียวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ตายนะฮะ Sein ออก skill ประมาณสัก 5-6 ครั้งอะครับ มังกรแม่งตายแล้ว <laughs> อันนี้เพิ่งนาทีกว่านะ เมื่อก่อนคนตีมังกรค่อนข้างนานใช่ไหม ผมบอกเลยว่าอันเนี้ย คือแม่งจะลดเวลาการตีมังกรแบบมหาศาลมากนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยใช้หลีจิ้งเนี่ยน่าจะลด cooldown แล้วก็เวลาน่าจะดีกว่านะฮะ อาจจะ damage เบาลงแต่ว่า น่าจะทำ damage ได้รวดเร็วกว่านะผมว่า โอเคนะครับ skill Sein ไปเลยรัวๆนะฮะโป้ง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  มันตีกี่แสนวะนั่นน่ะ โอ้โห damage แม่งทะลุมากนะฮะผมบอกเลย จากนี้ไปก็อย่างที่บอกไปครับ อันนี้นะฮะจะเป็นการลดการเวลาการตีมังกรได้มหาศาลมากทำให้วันหนึ่งเนี่ยเราตีมังกรเนี่ย ได้เร็วขึ้นเยอะนะครับ10ตัวแป๊บเดียวผมบอกเลยนะฮะใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงแน่ๆนะครับนี่ผมใช้เวลาไปแล้วทั้งหมดประมาณ2นาทีกว่าเนอะผมคิดว่าประมาณ 3-4 นาทีสัก 4-5 นาทีเนี่ยน่าจะจบแล้วตัวหนึ่งนะครับสำหรับมังกร โอ้ย ตอนนี้หมดไปแล้ว3นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ด้วยนะฮะว่าหลี่จิ้งเนี่ยเร็วกว่าไหมนะครับ โอ้โห damage ที่สุดท้ายคือ100,000ครับมังกรเวกโดนที่สุดท้าย100,000อะ เดี๋ยวขอนับ damage ทีนะมันโดนเท่าไหร่เดี๋ยวผมบวกลบเลขแป๊บ นี่คือเลเวล40นะแล้วตอนนี้คือเราไปได้ถึง46แล้วอะ <laughs> ดีงามพระราม8นะฮะ ตอนนี้เลือดประมาณเนี่ยล้าน99ก็ประมาณละถึงเลือดประมาณ2ล้านเนอะเดี๋ยวดู Sein ตีนะ เท่าไหร่อ่ะ 320,000 <laughs> เนี่ยอีกทีจะตายแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ4นาทีผมว่า4นาทีนี่ประมาณ4นาทีครึ่งได้เนี่ย นะฮะ น่าจะจบที่4นาทีครึ่งนะครับ แม่งโคตรดีว่ะ เก่งชิบหาย <laughs> โคตรโกงเลย เนี่ยมังกร 99 คุณคิดดู 4 นาทีกว่าตายแล้วอ่ะ เมื่อก่อนตีกันตัวหนึ่ง 20 นาที
Grant me your serenity.
นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองหลีจิ้งให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับว่าแม่งสุดยอดจริงๆ แล้วนี่คือยังไม่ 46 ไง คือถ้า 46 แม่งเร็วกว่านี้อีกนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่า โอ้โห ชีวิตแม่งโคตรดี ดูดิ เอ้า จะตีโชว์ตีไม่ได้แล้ว <laughs> มังกรแม่งตายหมด <laughs> โอ้ย นี่มันอะไรกันนะครับ คือแบบ คือมันจบยุคของการตีมังกรนานๆแล้วครับ ผมบอกเลยนะฮะ อันนี้ทีมมังกรอเวกผมอะตีมังกรอเวกเสร็จแล้วมังกรมันจะเกิดป่ะ ผมจำไม่ได้นะครับอ๋อแล้วก็มันมาพร้อมกิจกรรมด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดกิจกรรมให้ดู ตีมังกรอเวกเสร็จมันจะเกิดป่ะ ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวลองดูแป๊บนะฮะโหว่าจะตีหลี่จิ้งโชว์ด้วย
Grant me your
เฮ้ย ใครก็ได้เสกมังกรมาที ได้โปรดอัดคลิปอยู่ <laughs> เอ้ย 96 ก็ได้อะนะฮะ โอ้โห ต้องรีบตีเลยนะแม่งกลายเป็นชีวิตต้องแข่งขันกับเวลานะครับ ก็ถ้าเกิดถึกๆอย่างเงี้ย คือคุณจะใส่เดโลนลงไปก็ได้นะครับ แล้วเอาหลี่จิ้งเนี่ย แทนก็ได้ แต่ว่าผมว่าถ้าเกิดเอาเอสปาด้าออกเนี่ย มันจะโดนแรงไปนะครับ เราเอาเดโลนออกนะฮะ โอเค ไปแบบนี้นะครับใช้หลี่จิ้งเคาน์เตอร์แทนนะครับ น่าจะเจ๋งกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ มังกร 96 กับ 99 stat พอกันนะครับ เดี๋ยวดูเวลาเลยนะ มาดูกันนะครับว่าเร็วกว่าไหมนะครับ ส่วนตัวพอแล้วผมว่าน่าจะเร็วกว่านะ เพราะว่าการที่เรา cooldown เรื่อยๆเนี่ย มันกับ damage 50% น่ะ หรือถ้าเกิดว่าโดนตีมังกรแรงหน่อยนะครับ เอาเอสปาด้าออกไปเลยนะครับ ถ้าอึดพอนะครับ ผมว่าก็น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันต่างแค่ไหน แต่แค่เมื่อกี้ก็เร็วมากแล้วปะ4 นาทีอะ4 นาทีครึ่งนะฮะ ประมาณไม่ถึง5 นาทีนะฮะ มังกรแม่งตายห่าไปแล้วนะฮะอ้าว แล้วทำไมผมไม่ใช้ skill อ๋อ สงสัยเมื่อกี้กด skill พลาดแน่เลย
I've returned.
เนี่ยเห็นไหมข้อดีคือมันจะเร็วนะครับ มันได้ skill บ่อยกว่านั่นเอง พอมังกร skill ปั๊บนะครับเคาน์เตอร์ออกตี speed ปั๊บนะฮะ Sein แทบจะได้ตีใหม่เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของการใส่ดีจิ้งเนอะ คือถ้าคุณอึดพอจริงๆอ่ะของแน่นๆนะครับ คือเอสปาด้าแม่งไม่ต้องใส่แล้วลด damage 50% นะ เพราะมันตีตายเร็วมากอ่ะ <laughs> คือมันเร็วจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ยังได้ แหมพลาดไปนิดนึงนะเมื่อกี้ถ้าได้ skill ก่อนนะแล้วรีจิ้ง cooldown เลยลด cooldown เลยนะฮะ เนี่ยกลายเป็นออกไปตีไม่ได้ผลนะเนี่ยเซ็ง <laughs> แต่มันเร็วมากเลยนะโอ้โหแบบ นี่ตอนนี้2นาทีนิดๆนะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าเร็วกว่าไหมนะฮะ เร็วสุดคือเอาเอสปาด้าออกใส่รีจิ้งนะครับ แต่ว่ามันจะกลายเป็นว่า คือ อาจจะ ถ้าคนของยังไม่แน่นนะครับอาจจะตายหาได้นะครับดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ กลายเป็นการตีมังกรสนุกมากเลยอะแบบมันเร็วอะมันไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบเหมือนมันสมัยก่อนแล้วไง คือมันทำให้เกมอะ รู้สึกว่าใช้เวลาน้อยลงจริงๆนะ คือตอนนี้เซเว่นไนท์นะตีมังกรเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างเยอะเกินไปนะส่วนตัวอุ้ย กดไม่ทัน โอ้ยพลาดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมควรจะได้ ออก skill แล้วก็ตีลด cooldown หลีจิ้งต่อเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ผมกด skill พลาดนะฮะ เลยใช้เวลานานกว่าที่คิดนะครับ นี่กี่นาทีละ ตอนนี้อยู่ที่3นาทีนะฮะ ยิ่งใครมีตัวไอ้นั่นน่ะไอ้คาริน Street Fighter อะที่มันกันทั้งไฟเผาทั้ง stun นะครับ คือ คารินกลายเป็นโคตรโกงเลยนะ มาลงอันเนี้ย คือแค่มาลงกัน buff ให้ทีมอะ แล้วคุณไม่ติดไฟไหม้ไม่ติดอะไรชัวร์คือใส่แทนเอสปาร่าไปได้เลยนะ แล้วก็ใส่แทนคารอนไปเลย ไม่ต้องมีฮิวไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ คือ damage มังกรธรรมดามันไม่ค่อยแรงอยู่แล้วนะครับ ก็ปล่อยไปเลย จริงๆใส่ถ้ามีคารินของ Street Fighter นี่โกงสุดนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำนะครับ เนื่องจากว่าตอนแรกทีมมังกรผมครบแล้ว แล้วผมก็เลยไม่ทำ Street Fighter นะครับ บางตัวนะฮะ กดมาแค่บางตัว ต้องบอกว่าผมกด skill พลาดเยอะนะ จริงๆมันควรจะใช้เวลาน้อยกว่านี้ นี่มัน 4 นาทีกว่าๆ น่าจบ 4 นาทีครึ่งพอๆกันนะฮะ โอเค ซึ่งความจริงแล้วมันน่าจะเร็วกว่านี้นะครับ ถ้าผมไม่กด skill พลาด ก็คือคิดว่าน่าจะใส่หลีจิ้ง เลยน่าจะดีกว่านะฮะ เนี่ยดูดีตีเร็วมากเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บๆตายแล้วอ่ะ คือใครเข้าช้าคือตีไม่ทันนะครับ มังกร0,000ผมบอกเลย จะไม่มียุคที่มังกรเหลือ 99 ดองให้คุณเห็นแล้วนะ หมดยุคแล้วนะครับ เพราะจะตีกันอย่างรวดเร็วมาก อันนี้ก็ ขอจบการ review Sein แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมจัดทีมที่มันตีได้เร็วและแรงกว่านี้นะครับ หรือใครมีอะไรแนะนำมานะ ก็แนะนำมาได้นะครับ รอมัน 46 ก่อน เดี๋ยวผมทำ 46 มานะครับ ก็ รับรองว่าเดี๋ยวมาตีให้ดูอีกแน่นอนว่ามันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ผมคิดว่าถ้าคนของเต็มๆ 46 เนี่ยมีอาวุธบอสนะครับ คิดว่าตีน่าจะ 2 นาทีครึ่งนะ <laughs> น่าจะจบแล้วนะครับ โคตรไวอ่ะ เนี่ย แล้วลงอย่าลืมนะครับ มันมีกิจกรรมอยู่นะครับ ก็คือลงครบ 3 ครั้งนะครับ ลง 3 ครั้งเนี่ยได้ Sein นะครับ แล้วก็ ซีกนะครับ ลงภาษา 2 ครั้งได้ซีกนะฮะ ก็คือจะได้ไม่ต้องเปลืองตัวเยอะนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ไปกดมาได้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยมีของแจกด้วยนะฮะเนี่ยมีอาวุธเซเว่นไนท์แจกนะครับ มีท่าแจกนะครับ แล้วก็มีเนี่ย monster 6 ดาว 5 ดาวท่าแจกนะครับ เนี่ยอย่าลืมไปกดรับมา 6 ดาวด้วยนะ แล้วอย่าลืมว่าแน่นอนนะครับ มันปลดถึง 42 ได้แล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันมี bug อยู่หรือเปล่า มีคนบอกว่าพวกอัศวิน collaboration ยังปลดล็อกถึง 46 ไม่ได้นะครับ ไม่รู้เท็จจริงแค่ไหน เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมา test ให้นะครับ ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวผมจะแจ้ง bug ของกับทีมงานให้นะครับ ก็ แจ้งเข้ามาได้นะฮะ
Your
ครับสำหรับตัวธรรมดานี่ได้แล้วนะครับ ปรับ 42 ขึ้นได้แน่นอนนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วอัศวิน collaboration ควรจะปรับขึ้นถึง 46 ได้ เนื่องจากว่า อาทิตย์ที่แล้วเขาแจ้งไว้นะครับว่าถึง 46 เนี่ยอัศวิน collaboration ทำได้นะครับ ในประกาศก็มีแจ้งนะครับว่ามีเขาประกาศเองเลยนะว่ารวมถึงอัศวิน collaboration นะครับที่อัพถึง 46 ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดผิดพลาดเนี่ยคือผิดพลาดที่ตัวทีมงานนะครับ ก็เดี๋ยวต้องแจ้งบั๊กกันไปนะครับ โอเค อย่าลืมไปทำกันนะครับ ก็แนะนำว่าทำถึง 46 ไปเลยนะครับ จะได้ตีมังกรกันอย่างเทพซ่ารวดเร็วแป๊บเดียวจบ <laughs> ตีบวก 10 ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมคงไปอัดให้เต็มแน่นอนสำหรับเซจังนะฮะซิกแน่นอนว่าอธิบาย skill ไปแล้ว เดี๋ยวมา review กันอีกทีหนึ่งนะครับ ตีประสาทเดี๋ยวขอทำเป็นคลิปแยกแล้วกันสำหรับวันนี้ยังไงแอดก้องก็ขอลาและจบการ review การตีมังกรแบบเทพซ่ารวดเร็วของ Sein ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ